ทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยที่จะทำให้เราทุกข์ได้นอกจากใจของเราเองที่เราเชื่อผิด ที่เรามีอวิชชา ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็ไม่ไปโกรธอะไรข้างนอกแล้ว เพราะฉะนั้นท่านก็เริ่มเข้าสู่อริยสัจสิ ที่เป็นความจริงอันประเสริฐ4ประการผลของมันก่อน2อันแล้วก็เหตุ2อันผลก็คือทุกข์ก่อน เราเนี่ยทุกข์กันอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วเราก็ไม่เข้าใจเพราะเราไม่เคยหาให้เจอเหตุของทุกข์ให้ได้เพราะฉะนั้นท่านถึงบอกว่าความจริง4ประการเนี่ยต้องทำให้รู้แจ้ง ทุกข์เนี่ยต้องรู้แจ้งว่าอ๋อไอ้นี่มันทุกข์ทีนี้พอรู้แจ้งแล้ว ก็ต้องหาเหตุถูกไหมคะ ไม่อย่างนั้นจะดับได้ยังไงพอรู้ว่าทุกข์แล้วเนี่ยแต่ว่าก็ทุกข์ทุกข์ทุกข์อยู่อย่างนั้นไปภาวนาไปอ้อนวอนมันก็ไม่ได้ก็ต้องค้นไป ให้รู้แจ้งเพราะฉะนั้นเหตุของทุกข์คือสมุทัย ต้อง ทำให้แจ้งแจ้งแล้วทำไม ตัดเอาขันติเอาสติ ตัดให้ขาด ประหารมันเลยขุดรากถอนโคนให้หมดเลยมันจะได้ไม่กลับมาเหมือนเราเนี่ย บางทีเราก็เอาหินทับหญ้าเอาไว้ก่อนดับเอาไว้ก่อนแต่แล้วมันก็ขึ้นมาอีกเพราะว่าเราไม่ได้ถอนมันใช่ไหมคะพอได้ฝนได้น้ำหน่อยมันก็งอกขึ้นมาอีก เราก็ท้อถอยหรือบางทีเราก็ ตกเป็นเหยื่อมันเลยแล้วเราก็ไปทำอะไรที่หนักหนาสาหัสไปอีก500อย่างแล้วคราวนี้ก็กู้ไม่ขึ้นละล้มละลายตายจากความเป็นมนุษย์ไปแล้ว นี่คือทุกข์สมุทัยทีนี้พอเราอยากมีความสุขเนี่ยเราก็ต้องนึกสิว่าทุกข์นี่คืออะไรทุกข์ก็คือเราเบียดเบียนตัวเองเราเบียดเบียนคนอื่นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาทางที่จะทำให้เป็นสุข เราก็ต้องให้รู้แจ้งจริงๆว่าสุขนิโรธเนี่ยมันคืออะไรอ๋อสุขนี่คือใจเราว่างสบายไม่มีนิวรณ์ไม่ได้ไปคิดโน่นคิดนี่ สร้างวิมานในอากาศอยู่กับปัจจุบันจริงๆแล้วก็พอผัสสะอะไรมากระทบก็ออกไปรู้ ท่านอาจารย์ชาท่านบอกว่าก็เหมือนแมงมุมอะค่ะแมงมุมมันจะอยู่ตรงกลางที่ใยมันเหมือนอย่างกับเราอยู่ที่ในใจเราใจเราเนี่ยอยู่ที่ในร่างกายอันนี้นะคะก็เหมือนอยู่ในถ้ำ มันไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายเหมือนอย่างกับร่างกายที่ เราตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงแล้วก็มีประสาทตาหูจมูกอะไรที่มันทำให้เรารู้ได้แล้วเราก็ไปปรุงคิดตามมันแต่ใจเนี่ย มันรู้สึกเป็นเวทนา ทีนี้ถ้าเผื่อเรารู้สึกแล้วเนี่ยเรา ตัดมันไม่ไปทำตามอุปทานไม่ไปทำตามความยึดมั่นที่เรายึดผิดเอาไว้ เราหาเหตุจนกระทั่งเจอเหตุของทุกข์แล้วเนี่ย เราก็ตัดมันทิ้งทีนี้เรารู้ว่าสุขเป็นอย่างนี้เราก็ต้องพยายามหาทางที่จะทำให้เราสุขสิก็คือมรรคมีองค์8ไงนะคะ